สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชชนิดนี้ ที่มีเปลือกสีแดงสวยงามมากๆเลย พืชชนิดนี้นะคะ รู้จักกันไหมคะว่าเป็นอะไรเอ่ย พืชชนิดนี้นะคะก็คือเกาลัดไทยนะคะ หรือจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเกาลัดเทียมนะคะ นี่ ผลนะคะเมื่อแก่ก็จะเป็นสีแดง นะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดสี น้ำตาลออกดำอยู่ข้างในนี้นะคะ ผลแก่นะคะ ก็จะแตกออก ตามตะเข็บนะคะ ผลอันนี้สามารถที่จะนำไปกินได้นะคะ นี่เลย เกาลัดไทยนะคะ จะออกผลนะคะเป็นช่อๆแบบนี้ แล้วก็จะมี ก้านยาวนิดนึงนี่นะคะ บ้านใครมีปลูกบ้างไหมเอ่ย อันนี้นะคะสมพรได้มาจากเพื่อนนะคะ ปีหนึ่งก็จะออก ผลเพียงครั้งเดียวนะคะ เขาก็ส่งมาให้กินทุกปีเลย ปีนี้ก็เพิ่งจะได้กินนะคะ นี่จ้าเราก็แกะเมล็ดออกแบบนี้เลย เมล็ดนี้นะคะจะมียางนะคะเหนียวๆก่อนที่เราจะนำไปต้มหรือไปอบ ก็ต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างเอายางออกนี่เลยจ้า เกาลัดไทยนะคะ มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างเลยนี่นะคะ เกาลัดไทยนะคะ หรือเกาลัดกำมะหยี่ นี่นะคะ อาศัยอยู่ในป่า หรือเดี๋ยวนี้นะคะก็มีการพัฒนานำ มาปลูกในประเทศไทยเยอะมากๆเลย บ้านของเพื่อนสมพรวันนี้เขาก็ปลูกไว้นะคะ สรรพคุณของเกาลัดไทยนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย เกาลัดไทยนี้นะคะ ถ้าตอนยังไม่แก่ เปลือกนะคะ ก็จะมีสีเขียว เมื่อแก่ผลก็จะแตกอ้าออกแบบนี้เลย ก็จะมีเมล็ดสีน้ำตาลอยู่ข้างในนี้นะคะ แกะเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปต้มหรือเอาไปคั่วรับประทานได้ด้วย ก็จะ กินเหมือนคล้ายๆเกาลัดจีน แต่จะไม่หวานเหมือนเกาลัดจีนนะคะ นี่จ้า เราก็มาดูสรรพคุณของเกาลัดไทยกันนะคะว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ สรรพคุณของเกาลัดไทยนะคะ ช่วยบำรุงตับแล้วก็ไต ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยรักษาโรคบิดแล้วก็แก้อาเจียนนะคะ ต้นของเกาลัดไทยนะคะ สามารถให้ร่มเงาได้ดีเลย ปลูกได้ตามสวนแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีผลสีแดงกำมะหยี่สวยงามนะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลด้วย เสริมความเป็นสิริมงคล แล้วก็ ความสวยให้แก่บ้านนะคะ ผลแก่เกาลัดนะคะ เมื่อสุกก็สามารถนำมาคั่ว แล้วก็นำมาต้มกินได้นะคะ วันนี้สมพรก็ นำสรรพคุณดีๆของเกาลัดไทยมาฝากนะคะ แต่ยังไม่ได้ต้มจ้าอันนี้แค่แกะออกมานะคะ จะมียางนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะรับประทานก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะนำมาทานนำมากินนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไปเลยค่ะสมพรจะนำไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนๆกินจ้า